อันนี้ 3 in 1 นะเนี่ยรีโมทเนี้ย
เหรอทีนวันยังไง
อ่ะ อันนี้ด้านนี้เป็นรีโมท ด้านนี้เป็นเสียบการ์ด
เหรอ
ด้านนี้เป็นโทรศัพท์
ไอเดียไอดูมาเที่ยวร้าน Coffee War อยู่ที่ถนน 331 นี่เป็นเครื่องบิน Boeing 330 วันนี้เราได้คิวที่บ่ายโมง โชคดีอากาศไม่ร้อน คนเยอะมาก ตอนนี้พี่ไอเดียกับน้องไอดูขึ้นเครื่องบินแล้ว โอ้เย็นมากเลยอะ เป็นไงเข้าเครื่องบินแล้ว เลี้ยวซ้ายเลย
ไปล้างมือลูกถูด้วยสอนยังไงนั่นนี่เลยครับ
ว้าว
ว้าวว้าวหาที่นั่งเลยนะครับ
ว้าวหาที่นั่งเลยบรรยากาศนี่น่าจะเป็นช่องเก็บของเนาะ ช่องเก็บของ โอ้มีสวิตช์ไฟด้วยเว้ย <laughs> พ่อนี่ซุกซนอ๋อนี่ไงห้องน้ำ เฮ้ยมันมืดเนาะมีไฟเลยในห้องน้ำอยู่นี่ไง
แต่ว่ามันเป็นไม่ได้
นี่นายเป็นห้องน้ำกัปตัน เอาละตอนนี้พี่ไอเดียเป็นกัปตันที่หนึ่ง
ขาไม่ถึง
โอ้นี่เห็นไหมปุ่ม นี่เราจะขับเครื่องบินไปแล้ว โอ้มีปุ่มเยอะแยะเลยเห็นไหมเนี่ยไม่รู้จะกดปุ่มไหนเลย ตอนนี้เขาให้ไปรับเครื่องดื่มแล้ว3 11 12 13
11 12 13
คาปูร้อนยังไม่มา
11 ค่ะปูร้อนยังไม่มาเลยค่ะเอา12ไปก่อนนะคะ
ครับ ไอเดียเอานี่ไปเลย
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ11เอาเก็บไว้ก่อนค่ะ
ไอเดียเอานี่ไปให้แม่เลย
2 13ไปเลยค่ะ
ไปเลย ในบรรยากาศบนเครื่องบิน เป็นร้าน ที่นั่ง ข้างหลัง วันนี้เรา กำลังนั่งดูบรรยากาศ ข้างนอก ข้างนอกรถเยอะ ข้างนอกรถเต็มเลย ตรงนี้ได้เห็นไหมมีรีโมทด้วยอ่ะ
แต่เนี่ยมันเสียหน่อย
นี่รีโมทแล้วมีสายด้วยเห็นไหมเนี่ยนี่ นี่รีโมทนี่มีรีโมทด้วยไหนทีวีอยู่ไหนอ่ะ ของนี่เห็นไหมเห็นไหมกิจนี่เห็นไหม นี่ แล้วก็เก็บไอ้นี่ขึ้นมานี่ยก ไอ้ตัวนี้กดแล้วก็ออก นี่เปิดอย่างนี้ รีโมทไปเล่นสิ
อันนี้ 3 in 1 นะเนี่ย
เหรอ 3 in 1 ยังไง
อ่ะอันนี้ด้านนี้เป็นรีโมทด้านนี้เป็นเสียบการ์ด
เหรอ
ด้านนี้เป็นโทรศัพท์
เออ
3 in 1
เท่อะเท่ นี่จะไปเที่ยวไหนกันนะพวกเนี้ย3 คนเนี่ยฮะ
อ๋อจะไปที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นไปทำอะไรที่ญี่ปุ่น
ไปเกาหลี
อ้าวคนนี้ไปเกาหลีนะเดี๋ยวไปจอดที่ญี่ปุ่นก่อน นี่ไปทำศัลยกรรมเกาหลี ดูดิดูดิ นี่มีแอร์ด้วยนี่ไหม
สำหรับลูกค้าที่ถือบัตรคิว เลขที่ 28 29 31
นี่เปิดได้
33
ยกได้
45
ตรงนี้ยก
50
นี่เก็บของได้อีกอ่ะไอเดียเท่อะเห็นไหมนี่เก็บของก็ได้ไหม นี่ตรงนี้ นี่อะเท่เนี่ย นี่ดูไฟดิดูไฟเขาออกแบบดิหมุนได้อ่ะนี่หมุนได้ไหมดูไฟเนี่ยนี่หมุนเนี่ย
อันนี้คืออะไรเหรอ
นี่น่าจะเป็นนี่รีโมทโอ้รีโมทนี่ก็มีอีกเห็นไหมนี่รีโมทนี่ก็มี
มี
นี่ใส่ตรงนี้ได้เห็นไหม
ขนาดตรงนี้ก็มี
นี่ไงดึงกลับได้เห็นไหมเวลาดึงเห็นไหมอย่าใช้งานก็ดึงออกมา
แล้วเวลาจะดึง
อ่ะ อย่างนี้นี่หยุดนี่ก่อน ถ้าอย่าใช้ก็กดเข้าไป กดตัวนี้ นี่ออกมาแล้วก็ดึงมาโอ้นี่มีสาย นี่โอ้จาก ฮัลโหลไหนโทรศัพท์ โอ้
ฮัลโหลพ่ออยู่ไหนตอนนี้
ก็ตามไอเดียไปญี่ปุ่นนี่แหละ ไอเดียถึงหรือยัง
อ๋อถึงแล้วตอนนี้
ลงหรือยัง
กำลังจะลงค่ะ
อ๋อแล้วบอกแม่ด้วยถึงเกาหลีหรือยัง
แม่ถึงเกาหลียัง ยังเกือบแล้ว
อ๋อ บอกเลยว่าพ่อไม่ไปนะพ่ออยู่ประเทศไทยนี่แหละเดี๋ยวกลับมาต้องกักตัว14วันนะเดี๋ยว พ่อไปเที่ยวก่อนนะ14วันเนี่ย เดี๋ยวให้แม่กับไอเดียไปกักตัวก่อน นี่เก็บป่ะ
พ่อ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 
นี่เก็บแล้วนี่เก็บแล้วนี่เท่เห็นไหม นี่อะไรเนี่ย
พ่อพ่อ
นี่ได้เป็นไฟเหรอไฟ
พ่อ
นี่ไงมีสวิตช์ไฟ
พ่อ social distancing
ออกมาดิออกมาเลย
social distancing
นี่ไง
ห้ามอยู่ใกล้กันห้ามอยู่ใกล้กัน social distancing นี่พ่อพ่อ
ใช่ ใช่ ดึงอะไรได้ไอ้นี่อะไรมัน
มันคือ
นี่ไงอะไรอ่ะเหลืองๆนี่อะไรนี่
ตู้ชูชีพเหรอ
ชูชีพหรือเปล่า มันอยู่ในนี้นี่อยู่ในนี้โอ้สองอันเลย นี่สองคน
เวลาก็ใส่ที่เดิม
ไหนเปิดอะไรได้อีก
แล้ว อันนี้ก็
เอาละเปิดตรงนี้ได้เปิดตรงนี้ได้
จริงอ่ะ
โอ้นี่ไง ได้อ่ะนี่ขยับได้อ่ะนี่สุดยอดอ่ะนี่
พ่ออีกด้านหนึ่งมาจากไหนอ่ะ
ก็มันพับนี่ไงนี่ก็ไม่พับอ่ะ นี่สไลด์ได้อ่ะ นี่เท่ไหมล่ะ สุดยอด นี่ดูกดปุ่มอะไรลูก นี่สนุกนี่บึ้นบึ้น โอ้ยบึ้นไม่ได้นี่เครื่องบิน
อันเนี้ยสอง ถ้าเป็นแบบเนี้ยไว้สำหรับวางอาหารแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยไว้สำหรับ
ดูโทรหาใคร
เดี๋ยวไอเดีย ถ่ายรูปส่งให้พ่อด้วยนะ
เอ๊ะในช่องนี้มีอะไร ช่องนี้เปิดตรงนี้ อ๋อเป็นเครื่อง ติดตุ๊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 ด นี่เวลาเก็บก็ หมุนอย่างนี้ ก็กดลง นี่ปิด เปิด ยกขึ้นมา นี่ ปิด นี่เท่เท่ นี่สุดยอด เก็บ เก็บ
พ่อไอเดียกำลังเล่นเกมอยู่
เล่นอะไรกันเกมกดเหรอ โอ้เล่นเกมกดกันอยู่ แม่ดู เท่อะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามให้กับไอเดียไอดูด้วยนะครับสวัสดีครับ ไหม